ครับ สวัสดี ท่านผู้ชมรับชม YouTube รถขุดเหล็กร้อยเอ็ดครับ วันนี้ก็เป็นเช้า วันที่ 19 เดือน พฤษภาคมครับ หลังจากที่ มีการเลือกตั้งนะครับ ก็กลับมาทำงานต่อครับ วันนี้อยู่ที่ บ้านหนองคูม่วง ตำบลนาเราอำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคามครับ เป็นงานลอกดิน ลอกหิน ปรับระดับ เขาจะเท ลาน หน้าโรงสีนะครับ เป็นโรงสีก็ ถ้า มันเป็นโรงสีข้าวนะ เขาไม่รู้ว่าเขาขายข้าวแบบไหน ซื้อมาแบบไหนนะ เป็น ถ้าเปรียบใส่กับ โรงสีกับบ้านๆนะครับ ก็เป็นโรงสีใหญ่นะ หรือถ้าเขาเรียก กันก็น่าจะเป็นโรงสีกลางมั้งนะครับ เขารับสีข้าว แล้วก็น่าจะส่งนะครับ แถบนี้ทั้งแถบนะครับ ถนนเส้นนี้ที่เข้ามานี่ครับ ตั้งแต่บ้านนาเรามานะครับ มีโรงสี นับไม่ได้เลยครับ เยอะนะครับโรงสีแถวนี้นะครับ วันนี้ก็เป็นงานเพื่อนนะครับ เพื่อน ตอนที่เรียนเทคนิคด้วยกันนะครับ เขาอยู่บ้านนี้ แล้วก็เป็นผู้รับเหมาครับ พ่อก็เป็นสจ.ของเขตนี้นะครับ บ้านก็อยู่ใกล้ๆกัน เขาก็เลยรับเทพื้นนะครับ เขาก็รับก่อสร้าง รับเหมาก่อสร้างนะครับ รับเทพื้น ตรงนี้นะครับ พื้นที่ก็ น่าจะ หลายร้อยตารางเมตรนะครับ โทรมานัดผมตั้งแต่วันที่ 16 นะครับ 17 ผมไม่ว่างนะครับ ก็ 18 ก็เลยได้เข้างานนะครับ เขาให้ลอกแล้วก็กรองกองกองไว้นะครับ แต่ว่า มันกองไม่ได้นะครับ มัน แบบเขาอยากให้กองเป็นจุดเป็นจุดไว้นะครับ แต่ว่าผมว่ามันกองไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเสียเวลา มันก็เลยต้องทำแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วก็คือจะลอกเป็นกองยาวๆมา แล้วก็จะลอกกลับไปอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าอย่างนั้นไม่ได้ระดับนะครับ ถ้าลอกเป็นกองเป็นกองไว้ ช่วงนี้ก็งานเยอะพอสมควรนะครับ เข้ามาวันละงาน2งานอยู่นะครับ ก็พอได้ทำ เมื่อวานก็ไปกบหลุม footing เสร็จก็งานบริษัทโทรเข้ามาให้ไปลอกดินนะครับ บอกทำงานแป๊บเดียวนะ ผมไปเห็นหน้างานแล้วโอ้โห แทบจะร้องไห้เลยครับ คุยราคากัน ก็ได้ราคาอยู่นะครับ แต่ว่างานมันเยอะนะครับ ตอนแรกก็เข้าใจว่าแค่ 2-3 ชั่วโมงปรับดินนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าเข้าไปแล้วมันไม่ใช่นะ มันต้องคัดดินออกนะครับ รวม สำหรับท่านใดเข้ามารับชมก็ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับผม คอมเมนต์เข้ามาได้ครับ สอบถาม ล่าสุดผมก็ ช่างก็เข้ามา PM 3,000 ชั่วโมง แต่ว่าตอนนี้รถผมได้ 2,962 ชั่วโมงนะครับ ก็เขาเปิดจ็อบมาแล้วเขาก็มาทำเลยนะครับ ปกติของเขาอยู่แล้วนะครับ รอบนี้เปลี่ยนชุดใหญ่ครับ แล้วก็ผมเปลี่ยนสายพานคอมแอร์แต่ว่าสายพานหน้าเครื่องยังไม่เปลี่ยนนะครับ เพราะว่า ศูนย์บริการ ฝ่ายอะไรจัดของมาให้ไม่ถูกนะครับ สองรอบ เอาของรอบแรกเอาของเก่ามาให้ รอบสองขนาดไม่ได้นะครับ ใส่ไม่ได้ ตึงเกินไปนะครับ สายพานนี่ก็เปลี่ยน 1,000 ชั่วโมงเปลี่ยนนะครับ ไม่เปลี่ยนมันเสียงดังเลยนะครับ มันจะมีเสียงเลย นะครับ แล้วก็ จะมี เขาเรียกว่าอะไรนะซีลกันลูกปืนเอวนะครับ เอาไม่ใช่ซีลกันจระบีเอวนะครับ ขาด ผมว่าอยู่ผมไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร ทำไมรถผมจระบีเอวมันออกเยอะนะครับ เขามาดูเขาเลยว่าซีลเอวมันขาดนะครับ แต่ว่า ก็รออยู่รอช่างมา เพราะว่าวันนั้นมาค่ำนะครับ วันนั้นก็5 โมง วันเมื่อวานก่อนนะวันที่17ที่17ก็ไปทำงานที่ปทุมรัฐเนาะเสร็จปุ๊บก็เข้าบ้านแล้วก็ให้ช่างมาเปลี่ยนให้นะครับ มาเช็ค PM นะครับ หมดแล้วครับ PM ฟรี 3,000 ชั่วโมงของ Sany นะครับ ก็ ทำงานมา ได้ 3,000 ชั่วโมงก็ของผม ประมาณ 20 เดือนเนาะ 20 เดือน ก็ได้ปีนิดๆนะครับ ปี 6 เดือนเนาะ อ๋อไม่ใช่สิ ปี 8 เดือน ยังไม่ถึงนะครับ แต่ว่า เขามาเปลี่ยนก่อนก็ ยังไม่ถึง 3,000 ชั่วโมงเต็ม แต่ว่าช่างก็มาเปลี่ยนก่อนนะครับ รอบต่อไปก็ได้จ่ายค่าอะไรเอง จ่ายค่าช่างเอง ก็ไม่แน่ครับ ผมอาจจะเปลี่ยนเองช่วง 500 ชั่วโมงนะครับ เพราะว่าช่วง 500 ชั่วโมงมันมีแค่ น้ำมันเครื่องแล้วก็กรองเบโซล่านะครับ แค่นั้นนะครับ 3 ตัวนะครับ เปลี่ยนเองก็ได้ แต่ว่ากรองชุดใหญ่น่าจะให้ช่างมาเปลี่ยนให้นะครับ เพราะว่ามันหลายตัวแล้วเครื่องมือเราไม่ครบนะครับ ให้ช่างมาดีกว่า เสียตังค์ให้ช่างก็ซื้อของ ก็น่าจะซื้อของที่ศูนย์นะครับ แล้วก็ ให้ช่างมาจ็อบนะครับ ก็คือ แบบนอกเวลาของเขานะครับ ไม่ใช่เวลางาน คิดว่าอย่างนั้นนะครับ กดไลค์กดติดตามเพจรถขุดเล็กร้อยเอ็ดนะครับ แล้วก็ YouTube รถขุดเล็กร้อยเอ็ดครับสำหรับอีกช่องทางหนึ่งก็คือ TikTok นะครับ ก็จะเป็นชื่อรถขุดเล็กร้อยเอ็ดเหมือนกันนะครับ ขอช่างบอกว่า รถทีมงานที่ร้อยเอ็ดนะครับ ออกมา ช่วงนั้นรถผมน่าจะได้ 7-8 เดือนแล้วครับ ช่วงนั้นที่เปลี่ยนคอมแอร์ไป ช่วง 1,400 ชั่วโมง แต่ว่าคอมแอร์เสียตอน 700 ชั่วโมงนะครับ ช่างบอกว่ารถคันนั้น ออกมาหลัง แต่ทำไม PM ได้เยอะกว่าว่างั้น ชั่วโมงได้เยอะนะครับ ตอนนี้เขา หมด PM ไปแล้ว แต่ว่าของผมเพิ่งหมดนะครับ ผมก็เลยว่าอ๋อสงสัยเขาทำงานมาละหลายชั่วโมง บางทีผมลืมนึกไป รถตัวเองก็คือผมทำงาน บางวันเนาะชั่วโมง2ชั่วโมงก็มีนะครับ หมายถึงว่ามันไม่ได้ทำเต็มวัน ไม่ได้ทำ8ชั่วโมง ไม่ได้ทำ7ชั่วโมง ชั่วโมงมันก็เลยช้านะครับ แต่ว่า ระยะเวลา วันหรืออะไรอายุงานของรถอายุรถ ก่อนเขาแต่ว่าชั่วโมงเขาไปก่อนนะครับ แต่ เรื่องการเงินผมคิดว่า ผมน่าจะ ได้เยอะกว่าเขานะครับ เพราะว่าของผมบางวันก็ชั่วโมง2ชั่วโมงเนี่ยไปขุด footing 2ชั่วโมง3ชั่วโมงนะครับ ก็เสร็จแล้วก็กลับ ครับก็เมื่อกี้ไม่รู้ว่า คุยถึงไหนแล้ว เมื่อกี้มีลูกค้าทักไลน์มานะครับ นัดวันเข้างานวันเสาร์แต่ว่าผมติดงานอยู่ก็น่าจะเป็นวันอาทิตย์นะครับ2วันที่อำเภอห้วยผึ้ง จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับก็ไกลอยู่100 กิโลนะครับ ก็น่าจะออกแต่เช้าแล้วก็ งานน่าจะ2วันนะครับ ก็เลยว่าจะไปเองนะครับ ถ้างาน2วันราคาดีนะครับไปได้อยู่นะครับ แล้วก็ลูกค้าเจ้านี้ก็ชัวร์นะครับ เสร็จปุ๊บก็โอนปั๊บ แกรับงาน ทั่วอีสานเลย นี่ก็ งานวันนี้ก็น่าจะ เสร็จ เร็วอยู่หรอกนะครับ เพราะดินไม่แข็งเท่าไหร่ เป็นหินคลุก หินหลายอย่างรวมๆกันนะครับเป็นลาน หน้าโรงสี กิจการใหญ่ขึ้นเขาก็ ทำไปเรื่อยๆนะครับ ฝากกด ติดตามผลงานที่เพจ Facebook รถขุดเล็กร้อยเอ็ดนะครับผม ทางนั้นก็จะเป็น ผลงาน ในแต่ละวันนะครับ จะอัปเดตลงทางนู้นทาง Facebook ทางเพจนะครับ ส่วนทาง YouTube ก็ไม่ค่อยได้อัพเท่าไหร่นะครับ นี่ก็เป็นกองเป็นกองไว้ เดี๋ยว เขาจะเอารถไถมาตัก เพราะว่าเขามีรถตัก ดีหน่อยมันก็จะเร็วขึ้นนะครับ แล้วเขาก็จะเอารถไถปรับระดับเองนะหมายถึงว่าตอนช่วง เราก็เกาให้เขาให้มันได้ระดับนิดหน่อยนะ แล้วตอนที่ผู้รับเหมามาเทก็ค่อยจะเช็คอีกทีหนึ่ง ไม่รู้ว่าลานแถวนี้เขาจะทำด้วยไหมนะครับ แต่เอาหน้าใหญ่ให้มันเสร็จก่อน ช่วงนี้ก็พอมีงาน เข้ามาเรื่อยๆนะครับผม สำหรับ วันนี้คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพจ Facebook รถขุดเล็กร้อยเอ็ดนะครับผม ก็ YouTube รถขุดเล็กร้อยเอ็ดนะครับ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ